สวัสดีครับทุกคน ไงกันบ้างหายกัน หายไปตั้งนาน
ในตอนใหม่
ดูรีวิวผีอ่ะ โอ้โห
ขี่หมาเหรอ
รีวิวผีหมาอืม
ขี่หมา
หายไปตั้งนาน
อืม
อืม
คิดถึงกันนั่นไหม ก็คิดถึงเนาะหายไปตั้งสามเดือน กว่า จนกระทั่งเดือน
เดี๋ยวลองเข้าแอปดูดูจะได้
เดือนเดือนนี้เดือนมิถุนาแล้ว หายไปตั้งสามเดือนกว่าก็คงต้องคิดถึงกัน
ร้อยปั่นยังไง สิบปีแล้ว
ไม่ ไม่ถึงสี่ปีหนึ่ง ไป
ต้องคุมไม่อยู่
ไปเข้าร้านใหม่ซื้อของโอ้ไม่ไหวมันตุยแล้ว
เดี๋ยวพาไปดู ถนนใหม่ก่อนนะทุกคน
อืม
ไปฟิวเหรอ
เราค่อยไป
อืม
เออจะไปถ่ายน้ำจะไปลุยน้ำสักหน่อยไปมาตุยก่อนละ
ค่อยไป ดู
อืมตายแบบ
ทุกทุกอย่างที่เปลี่ยนแปลง
อยากไป
ฝนตาย
นี่
ดูแล
หมดเลย
ถนนใหม่นะทุกคนนี่
อยู่บ้านนี่แหละ
ไม่ไม่อยากแล้วอืม
ถนนใหม่เขาทำตั้งแต่ตั้งนานแล้วนะ ไม่รู้เขาทำตอนไหน
เป็นระบบ
มันตุยเลยเห็นไหมเนี่ย
เขาทำตอนไหน
จนกว่ามันจะมา
จำจำไม่ได้แต่เขายังไม่ตีเส้นนะทุกคน แต่เขาดูดิเขาทำถนน ทำได้ โคตรแบบถนนได้เลย เขาทำทำแค่ตรงกลางนะเขาไม่ทำ
ไปเอาน้ำค่ะ
เขาเรียกไงเขาไม่ทำให้มันเต็มอะ เขาทำ แค่นิดเดียว ถนนเก่าอยู่ข้าง ถนนใหม่ตรงกลาง คันขา
เรื่องบอลอะไรเนี่ยก็ได้เดี๋ยวเวลาอัดคลิปอยู่มันเดี๋ยวลิขสิทธิ์มันขึ้น
อะไร
ไม่คืออัดไอ้นี้อยู่นะมันอัดคลิปแล้วมันเวลาแบบมีเสียงเพลงมันลิขสิทธิ์มันจะขึ้น
ไม่เกี่ยว
โอ้ ทำไมคนมันเยอะจังตรงนี้
จริง เคยเป็นแล้วลิขสิทธิ์มันขึ้นอะไรอ่ะ นี่ระเบิด ระเบิดครับ
เขาทำอะไรกันคนอยากจะรู้ไหม
เออเป็นสิบคน อ๋อ
ทำซะจนอยาก
อืม
เดี๋ยวนะ รู้สึกเมื่อยมือ เดี๋ยวจับกล้องก่อนดีกว่า จับ จับมาจับ มันจะเริ่มจับไม่ค่อยถนัด
หมาเต็มเลยไม่ใช่ออก
เฮ้ยชิบหายแล้วทุกคน
อืม
ใจมาข้างหน้า
อะไร ไปไหน
ได้หมา
ปล่อยมันนั่นแหละไม่ต้องไล่มัน
มันเดินตามมันเดินตาม
เอามันอยู่หันแหละไปตามมัน มันก็ไปของมันเอง มันอยู่หันแหละมันจะไปเดี๋ยวมันไปของมัน
ไอ้โก้อยู่ไอ้โก้มันอะไรนั่นแหละเขาเรียกอะไรไอ้โดดไอ้โดดไอ้โดดเก้าเลย
อืม
มันจะมอง เดี๋ยวสอยรถเขา
แม่บอกจะไปไหนดี
วัดนา วัดไอ้ใกล้ ก่อนก่อนจะถึงค่ายสุยอดนะวัดอันนั้นนะวัดนาอะไรนะลืมละ
วัด
นาอะไรนะลืม
เดินดิ
วัดนาอะไรลืมละ
วัดอะไร
อะไรวะ ถามแม่ก็ได้
วัดอะไร ไม่ถามย่า ย่าจะไปด้วย
อืม
วัดนาอะไร จำนี้
ก็ลืมเนี่ย
เออ วัดนา
อ่ามีเนินแล้วก็ เบรก เออ
วัดอะไรนะที่เราจะไป
ฉันก็กลัวเป็นนะกลัวมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับเราได้ จริงบางจุดนี้นะทุกคนก็เคยเห็นมาแล้ว แต่ว่าบางทีก็ทุกคนจะไม่เห็นแนวทางที่
ถามแม่แบบเฟิร์สเลยคือ
ที่บางอย่างที่เขาเปลี่ยนไปก็คือถนน
ดู
กับ แถวแถวนี้ ที่เขา ที่มันเปลี่ยนไปเยอะ เยอะขนาดให้เยอะเช่นนี้ก็เพราะว่า
นี่แม่อ่านมาละ ขอแล้ว
ไม่ได้มานานเนี่ยก็เลย ไม่รู้เลยว่าเปลี่ยนไป
วัดอะไรคือ
วัดนามนเออ
เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวไดมอนด์
วัดนามนก่อนถึงค่ายสุยอดแม่บอก
เดี๋ยวเรา ค่อยคิดวางแผนกันใหม่เดี๋ยวไดมอนด์เดี๋ยวจะ ไปรับอยู่ทุกคน
เฟิร์สแบบนี้
ไม่รู้เขาอยู่หรือเปล่าถ้าเขาไม่อยู่ก็
พระแขนเดียว
คงไม่ได้เจอกันนะคงเขาไม่อยู่ก็คงไม่ได้เจอกันพรุ่งนี้มะรืน
นานาหแหพระแขนเดียว
แค่นั้นนะทุกคน อันนี้ตอนใหม่
เห็นไหม
เนี่ย วัดนามนไปดินแดนเขมรไปเลย
<laughs> ไปทำไมเขมร เขาลบ เขาลบกันอยู่อืม
อ๋อไปเขมรดีกว่ามั้ง
เค โอเคจือได้แล้ว
ฟิวก็จะไปเขมรเลย
จือไปตื่นละนั่นแหละ
เดี๋ยวพาทุกคนไปลุยน้ำดีกว่า
เออฟิวจะไปเขมรแล้วเนี่ย
อืม
วัดป่าบ้านนามน สิบแปดกิโล เออนับถึงบ้านนามน
โอเครู้เรื่อง
เดี๋ยวถึงแล้วนี่ไง วัดนามนเขมรมา
อืมนามนเขมรก็มา
อันนี้ตรงนี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันเป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์ทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ใช่ไหมเห็นนี้มันเปิดเทอม
นี่ไง บอกไปแปดกิโลโอ้เจ็ดสิบสองกิโลเฮ้ยฟิวสกลเหรอ
ก็ยังไม่เปิด เขาก็ยังไม่
โห
เห็นแล้วก็ยังไม่มีรถไหนมาจอด
นี่รู้กับฟิวดิ
เปิดเทอม
วัดนามนสกลเหรอล่ะ
ก็ คงจะเยอะกว่าที่เรา คิดไว้ อืมถ้าปั่นแรงนี่ น้ำอาจจะสาดเข้าหลังเราก็ได้
อะไรอะ
วัดนามนวัดทองเสียใจคนเดินไทยเมียนมาเลยเอ้าฟิว
พระองค์นี้ไงที่เรา
ฟิว
ที่ว่าเราไปทำบุญ
นี่ไง
บางทีมัน
บ่อย พ่ออยากให้เราขับรถ
บางทีมันต่ำเราก็ต้องก้ม
สีฟ้าไป แต่ให้พี่เจริญขับให้
ไม่ไม่รถที่ไป
อืม
ฟิวยังไงไปเมียนมานี่
<laughs> ไปจะไปเมียนมา
เนา
เดี๋ยวเขาลบกันตายโดนลูกหลงอีก
มันเลิกแล้วมันเลิกรบกันแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวลบกันเหมือนเดิม
ก็บอกว่านี่ไงบอกว่า
อะไรนะ ที่พ่อพ่อให้เราเอารถสีฟ้าไปแต่พี่เอารถของพี่ไปใช่ไหม
อืม
ไม่พี่จรูนบอกว่า ให้พี่จรูนจะเอารถ รถของพี่จรูนไป พี่ตื่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะแก้ใหม่แก้ใหม่ใช่ละใช่ละ
ไปดูข้างล่างกันนะทุกคน
จรูนเป็นตูนละ
ดูข้างบนมาแล้ว
เป็นตูนที่พูดกัน เออ อันนี้ก็จะรวยไปละ อืม
ดูข้างล่างแล้วเอ้ยดูข้างบนแล้วก็ไปดูข้างล่าง
อืม
ตรงหรือเลี้ยวทุกคน เลี้ยวเนาะอืม กินยามาต่อยยังยัง ยังฉุนอยู่เลย ไม่มาต่อยยังไม่แห้งพอ ครับอืม โอ้ ตัวใหญ่มาก มันตัวใหญ่เท่าไอโก้เปล่าทุกคนเมื่อกี้หมาตัวเมื่อกี้ ถ้าว่าใช่ก็ว่าใช่นะเพราะ หมาตัวเมื่อกี้ ถ้ามันตัวเท่าไอโก้มันก็ใช่นะแต่บางทีบางทีถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ ตัวเท่าไอโก้ ไอโกโก้มันน่าจะตัวใหญ่เท่ากันกับเขาหรือมั้ยหรือว่า ไม่เท่า จะมาทำไมเนี้ย ไม่ได้รู้จักพวกแกซะหน่อยเอา งงเลยทุกคน เรารู้ไอเราก็รู้ว่ามันเห่าเราที่ไหนได้ มันเห่ารถรถ รถอะไรนะฟอร์จูเนอร์มา น่าจะเสียหมาเลย <laughs> ตกอกตกใจมันเลย ถ้าจะอย่าปั่นกับน้องออมใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวออมสินผมจะต้องเดี๋ยวผมได้มาแน่ๆเปิดตัวตัวละครใหม่ อืม
เออ
เนาะ
นี่เป็นช่วงรีวิวปั่นจักรยาน
เออดีมันก็แล่นแบบดี
อี พี ยี่สิบห้า
ไม่ขี่ดี
ตอนใหม่ ตอนเก่าก็ อี พี ยี่สิบสี่
ด้านขวาเป็นริมมันนะครับ
เดี๋ยวถ้าคนสงสัยใช่ว่าหมู่บ้านนี้เป็นยังไงเดี๋ยวพาเข้าไปดู
ด้านหลังด้านขวาห่าง อะไร ก็คือ
แล้วกันเพื่อคลายความสงสัย
ก็จะออกเป็นไดลืมแล้ว จริงๆก็จะออกอะไร
ยังไงลืมแล้วเหรอนี่ไงโอ
มันเกี่ยวออกอยู่เลย้ อะไรมันก็มาเกี่ยวออกวะ
เออดี
ก็อะไร
ใช่
ลื่น เดี๋ยว ลื่น นี่นะทุกคนนี่ไงนะทุกคน นี่ไงนะน้องลื่นเฉยๆ เฮ้ยอย่าไปเหยียบน้ำ อาจจะลื่นอีก ก็เป็นได้ เกือบตายเมื่อกี้ทุกคน
แม่นเฉยเลยลืม
ทุกคนเมื่อกี้ทุกคนเมื่อกี้ผมเกือบไม่รอดนี่
วันนั้นตีตายไปกับตัว
เกือบ เกือบ ตายเหมือนกัน ไอไอยา โอ้โห
สิบห้าที่ผ่านไทย
ตรงนี้น้ำขัง ยังไม่น่าจะมาต่อยอีกหรือ ตรงนี้ โอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เป็นสติ๊กเกอร์ทำไมต้องไปร้านทีมเหรอ
ใช่แต่มันมียังฟรีอยู่
จริง
ไม่มี
มี
ร้านทีมไม่มีต้องไปสติ๊กเกอร์
แล้ว
ร้านทีมไม่มี
มี นี่นะพี่เอาเข้าเมื่อกี้นะเอาใหม่ดิ
มันต้องไปแคมเปญนี่ไง
อะไร
แคมเปญไง
นี่ไง
เนาะมันสวยซ้ำสวย
ก็ร้านแคมเปญก็มีอยู่
เอ
ซ้อน
ร้านพี
อจะไปร้านทีมมันไม่มี
นี่มันฟรีอยู่
มันไม่มีดิ
มีทำไม
ที่ใหญ่
อืม
จะไม่มี เอ้า
เราต้องออกไปก็ไปหาที่ล้าง
ลองเข้าไปใหม่เลยกดออกอ่ะร้านทีม
ไม่มีที
ก่อน
นะรอดู
มันมีแต่เหรียญ
ไปสัก เปื้อนไป
นี่
ไม่มี
นี่ของเรานี่สามวันนี้นี่
ไปสภาพเปื้อนนี้ไป
อย่างนี้นะ
ไปไหนของน้องเปล่า
เออ
มันไม่มี
นี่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 
มีแค่นี้นะ
เจอเนินแบบนี้ก็
แค่การ์ตูนเก่าๆนี่นะพวกนี้เหรอ
อืม
ลำบากแล้วนะ
ที่เราบพี
ถ้าจะเจอ
แล้วพวกเหรียญนี่ล่ะ
อืม
อันนี้อีกโอ้โหน้ำขังอะ
พวกเหรียญพี่ก็ไปเติมเอา
มันลื่น
ในเหรียญออนในไลน์
เออ
สี่สิบห้าสิบบาทอันนี้ก็ว่าไป
เปื้อนไม่ได้เราต้อง ไม่ต้องเปื้อนเราต้องแห้งต้นโอ้โหสภาพไม่ต่างเลยจะ หาทางต่อ เลย ไปล้างรถดีกว่า กิ๊กเก๋กิ๊กเก๋เลยทุกคน โอ้ยสวยสามสวยสอนจริงๆ
อาชีพทำไมมันต้องให้กรอกไป
ดูนี่
นี่
นะ
ขานี่
นี่
เท้านี่เปื้อนหมดเลยทุกคนดูดิ
ก็มันก็ให้กรอกไงกรอกที่ที่ไม่เหมือนพ่อ
ข้างบน
ใช่แล้วก็จะรับสติกเกอร์ไปเลย
โอ้ย
อืม
บ้าที่ตกบ่อเคบ่อโคลนบ่อโคลนนะ
โอเคขึ้น
เปียกหมดเลยเปื้อนหมดเลย
ใส่เบอร์โทรศัพท์ด้วยเหรอพี่ นี่
หืม
มันบอกให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
มันจะไม่หลอกของเราหรอ
เดินไม่ต่างเลยจากตอนนั้นเลย
ไม่มี
แค้นแผนแค้นใจตัวเอง
ก็ใส่ของเรานี่ เพราะมันเป็นโจรเลย สมบัติ
ซักผ้าเป็น
ไม่ถาม
เปื้อนเลย เปื้อนแค่ขา
โอเคไม่ได้ เดี๋ยวมันไม่ได้กรุณาเลือกอย่างน้อยสามคำตอบไปเลย
เอามีมีคำตอบมาอีก
ไม่
อ่าพี่ก็เลือกตามที่บอกดิ
เสียงอะไรเสียงรถกอกตีนก็ไฟฟ้า
ตอบ
ไม่ได้คือ
จะเสียด้วย
อ่ามีคำสั่งอีก
อืม
ต้องหาที่ล้างแล้วไปสภาพใจสภาพแบบนี้
ใช่เหรอวะ
พี่กรอกไม่หมดหรือเปล่า
โอ้โหจ้า
เออไม่เอาละ
โอ้ย
เลือกดูก่อน
พี่กรอกดิ ไม่เรื่องเลย พี่กรอกไม่เป็นหรอก
ดูสิ
ผมทำอะไรเป็นธรรมดา
ลื่นก็ลื่นไปก็ยาก
พี่กรอกเป็นไหมไม่เป็น
เป็นทำไมจะไม่เป็นเลือกบ่อย
รอรอรอ เอาทีนี้นะเอามันไม่ขึ้นอยู่ที กำลังดาวน์โหลดมันบอกนะ
อืม
ดาวน์โหลดแล้วแสดงว่าส่งได้เรียบร้อยเลย
ใช่
ไปง่ายหรือไง
เห็นไหม
ใช่ แล้วก็ ก็ดูตรงนี้ อืม
ต้องขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง กะจะพาทุกคนรีวิวบ้าน ต้องมารีวิว ตัวเอง
เดี๋ยวมันจะติดขึ้น
นี่ตอนนี้เขาจะไปลบยังไงกันเนี่ย
ลบอันนั้นเหรอก็เป็นที่คุณบอกไงก็
เออ ชอบ
เอาเอาไปแล้ว
มันมันจะขึ้นมาเลยมันชอบเด้งขึ้นมาเลย
นั่นมันพี่อยู่ นี่มา
เป็นยังไง
จะลบออกเลยโดยการเพื่อนอีกแล้ว
ก็ไปที่เพื่อนนี่ไงแล้วก็บัญชีนี่ไงเอ้ย
ตัวนี้ใช่ไหมตัวไหนวะ
แต่ก็กด
อืม
นี่ไงหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้อย่าไปมั่วนี่นะ
ต้องไปล้าง
มันไม่เด้งขึ้นมา ถ้ามันเด้งขึ้นมาเนี่ย
อืมก็เข้ามาตรงที่พี่บอกเนี่ย
เปื้อนแบบนี้ไปไม่ได้
ของเพื่อนนี่ใช่ไหม
ใช่
เปื้อนหมดเลยรถ โอ้ มันลื่น เดี๋ยวนะ ตั้งตัวก่อนตั้งหลักก่อนไม่ใช่ตั้งตัว เดี๋ยว ตั้งตัวตั้งตั้งหลักก่อนเมื่อกี้ ถ้าล้มนี่ถ้ามือไปโดนพลาดเลยนี่ ได้แค่ยี่สิบหกนาที
อ๋อฟิวหัวใจศิลาฟิวมันลายฟิวจ่ายตัวเลยจะลบทิ้งอยู่เลย
อ่าใช่ตุลา
เออของฟิวเดี๋ยวจะเมษานี่ของฟิวเนี่ยไม่รู้อะไร
เมษายนของเซตละไอ้ลายล่าสุดอืม
ของฟิวลบทิ้งนะเนี่ยหัวใจศิลาเนี่ย
อะไร อ๋อ
อืมลบทิ้งนะ
เออ เอาออกไปเลยมันไม่ไม่ได้ใช้อันนั้นน่ะ
ก็ลายฟิวทิ้งแล้ว เออ
แม่ปิดอันนั้นไปแล้ว
คงดีๆคงดีรถ
ไลน์ก็ปิดไปแล้ว
ฟิวเปลี่ยนบ่อยมากเลย
เดี๋ยวจักรยานเลี้ยวไปชนรถเขาแน่ แม่รถเขารถทุยรถเขาอาจจะมีสัญญาณ
เมษายนนั้นเซตล่าสุด
เดี๋ยวมันนอนติ้งติ้งติ้ง
ฟิวเปลี่ยนบ่อยมาก
ดีละเราเนี่ย
แต่ไม่เปลี่ยนบ่อยนะมีโทรศัพท์มันก็มีแต่
จะสวย เหงื่อออกเลย
พังๆเนาะ
ตอนแรก
แม่ก็เปลี่ยนใหม่ไปเรื่อย
คน มาตอนแรกก็ สภาพแบบว่าโอ้ยเรียบร้อยเลย
เบอร์นั้นก็ปิดไปละ
พอตกที่มั่งที่นั่งที่นั่งเนี่ยที่นั่งลำบาก
เบอร์อะไรเจ็ดเก้าสอง
ดูสิ ลำบาก
สี่อะไรไม่รู้ละ
เหงื่อแตกเหงื่อแตกดู
ตอนนี้เบอร์ตอนนี้ก็เบอร์ใหม่
หอบยากมาก เลย โอ้นี่ก็เหนียวหนึบเกิน เหนียวหนึบจะไปไม่ได้ต้องไปล้าง ตรงนี้เหงื่อ ไหลหมดแล้ว เหนียว กะว่าจะพอแค่นี้มันลื่นนี่ไม่ได้มันจะลื่นนี่เหรอ เอาเปียกเออ รถยิ่งคงไม่อยู่อยู่ รถ นี่รถเปลี่ยนทุกคน นี่รถเปลี่ยน มาเป็นรถ
ขา
จุดนั่งรถอยู่หน้าเรา ต้องไปล้างออก รถเพิ่งสาบล้างไปเมื่อวานทุกคนเปื้อนดีแล้ว เซ็งจริงๆเลย ดูสิ แทนที่เราจะไปดีๆมาตกโคลน โอ้อะไรของมันเนี่ย ไปดีๆไม่ไป
ก็ให้แม่ขับรถมานี่ไงเดิน
ชอบไปที่โคลน
ยืมมอไซค์มา
อืม
อืม แม่รู้แล้วแหละเมื่อกี้ส่งข้อความบอกไปแล้ว
ก็แล้วพี่ไปเอาแล้วพี่ไม่ค่อยได้ขับไง
อ่ะเราไปตั้ง
อืม
ไม่ขับมันนะ
ถ้าไม่ขับบ่อยรถจะอาจจะมีปัญหา
ตายเลยอะเสียเป็นร้อยเลยแล้วกับพี่
อืม หรอถ้าไม่ขับนานรถมันจะตายได้นะ
อืม แบตเสื่อมมันแล้ว
อืม รถรถมันอยู่บ้านก็เหมือนกันเนี่ยอืม
ก็ตาขับนี่
อืม
มัน <coughs> นี่เลย เออว่าจะไปใส่ซื้อหมูมาผัดกะเพรากะเพรายังเยอะอยู่ไม่ได้ผัดเลย
ยังไม่ได้ซื้อเลย
เออไม่ไปอีกแล้ววันอาทิตย์นี้นะอาทิตย์นั้นก็ว่าจะทำบ้าน ไปอีกแล้วทีว่าจะซ่อมพัดลมให้วันนั้นไง
อืม ฝนก็ตกด้วยใช่ไหม
เออ
อืม อยากเอาไปไกลๆเดี๋ยวเสียงเข้า มาจากไหนวะเนี่ย
นี่เราคงกับพิวเปล่า
เออไม่ตอนมามันไม่มีเลย
โอ้ยมันอยู่ในกางเกงกับพิวอ่ะ
บ้ามันจะมีได้ไงไม่ไม่มีเลย
เอาไปดูดิกับพิว เดินเข้าไปในร้านอะไรเขานะ
ไม่มีหรอกใครจะมายัด
ร้านใหม่อ่ะ
ใครจะมายัดเข้าไม่มีหรอก
วิ่งเข้าไปเมื่อกี้นี่กับพิว
ไม่มีหรอกตัวเดินเข้าไปไม่มีใครมันล้วงอะไร นี่มาแล้ว ยี่สิบหกนาทีผ่านไป
มันได้กินข้าวมันกินมา
ไม่เลยไม่มีใครเอาให้มันกิน
มา
ไม่ได้มีใครเอาให้มันกินเลย
มันอยู่ได้ไงวะ
ไม่รู้แต่มันคงไปหากินแถวอื่นที่อื่นนะมั้ง
มันนอนอยู่ตรงไหน มันนอนอยู่ไหนดี
นอนอยู่อยู่ในบ้าน บ้านหน้าบ้าน ย่านี่แหละ
แล้วสรุปหมาใคร
บางครั้งมันก็ขึ้นไปนอนข้างบนนั้นนะ
หมาใคร
หมาลุงเบิ้มอืมไม่ใช่หมาย่า สีชานักแสดงนำ อืมอืม
<laughs> เดี๋ยวดูเนี่ยภาพ เอ ไอ ดูนะ
เอไอเหรอ
อะไรเนี่ย
จระเข้
ตุ๊กแก
จระเข้
มันทำอะไรอ่ะ
พี่รู้ไงว่าเป็น เอ ไอ
เอ ไอ มันดูเรื่องมันทำอะไรอ่ะตุ๊กแกมันทำอะไรอ่ะ
จระเข้
ดูมันทำอะไรตุ๊กแกน่ะ
<laughs> โบกมือทักทาย
ดูดีดี ที่ตาเสื้อถอดแว่นออกดิ
อะไรจระเข้มันมันจะกินแมวมันมาโบกมือทักทาย
นี่นี่นี่ โบกมือยังไงเอาดูดี
มันมาจับกล้อง
ดูดีๆมันเบามือยังไง
อ๋อนิ้วกลางอืม
ไม่ดูเลยตาเนี่ย
โอ้ ไม่อยากบอกไงเพราะมัน
บอกว่าดูดีๆก็บอกให้ดูดีๆก็
มันบอกมือทายไม่อยากบอกว่ามันอันนิ้วกลางก็รู้สิเออ
มันโบกยังไง มันโบกยังไงดูดีๆก็บอกให้ดูดีๆว่า
เอามันบอกเอาฟิคิดว่า
เอาดู บอกให้ดูดีๆก็บอกอยู่บอกดูดีๆ
ไม่ไม่ไม่คือฟิล์มไม่อยากพูดไงว่ามันเพราะอยู่
เออก็บอกว่ามันทำอะไร
ก็รู้
ก็รู้ก็บอกเลยว่าเออมันก็บอกว่ายกนิ้วกลางเลยก็ว่า
ก็ไม่อยากบอกไง
ฟัก
ก็ไม่อยากบอกไง
มันบอกฟักยูเลย
เออ
เออก็บอกดูดีๆนี่มัน
วัตถุฟั อืม
เอ ไอ อะไร มันสร้าง เอ ไอ ใช่ไหม
เออคนทำคนทำเนาะ
เนี่ยฟิวทำไม่เป็นนะ เอ ไอ ทำยังไง
อืมไม่เคยทำ เออยี่สิบเก้านาทีแล้วพอดีเลย หาจังหวะ หา